ช่องนี้สร้างรายได้จากคลิปเพลงแบบนี้โกยเงินได้เดือนละ 80,000 บาท คือช่องที่สร้างรายได้จากคลิปมิวสิกวิดีโอแบบง่ายๆแบบนี้ แล้วคลิปนี้ก็คือยอด 10 ล้านวิว แล้วเขาสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอคือเดือนละประมาณ 80,000 บาท นี่คือข้อมูลอ้างอิงจาก Social Blade ช่องนี้สร้างแต่คลิปมิวสิกวิดีโอแบบนี้โดยเฉพาะเลยก็เป็นมิวสิกวิดีโอแบบบรรเลงแล้วก็มีภาพประกอบแบบนี้ตัวอย่างนี้ที่เราเห็นกันอยู่ คลิปมิวสิกวิดีโอที่สร้างแบบ 10 ล้านวิวแบบนี้คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วรายได้ของเขาเดือนละประมาณ 80,000 บาทหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุด และพวกเราทุกคนก็สามารถสร้างคลิปมิวสิกวิดีโอแบบนี้ได้เหมือนเขาเช่นเดียวกัน อันดับแรกก็คือเรามี AI ที่ใช้ฟรีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Suno AI เราเข้าไปแล้วก็เปิดให้เขาสร้างเพลงตามที่เราต้องการ เราอยากได้เพลงแบบไหนเราก็สั่งให้เขาสร้าง เมื่อเราได้เพลงตามที่เราชอบใจเราก็ดาวน์โหลดเพลงของเราเก็บไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปให้ Noisy สร้างวิดีโอให้เราแบบนี้ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราสร้างพร้อมที่จะเอาไปลงหารายได้บนแพลตฟอร์มต่างๆได้เพื่อนเห็นไหมว่ามันง่ายมาก ทุกวันนี้ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันยากอะมันไม่ยากอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเรามี AI เรามีเครื่องมือมากมายที่ช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มช่องทางให้เราสร้างรายได้ได้มากขึ้น เพิ่มโอกาสให้เรามีช่องทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น แค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้พวกเราก็สามารถมีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเอง ที่พร้อมจะเอาไปสร้างรายได้ หรือพร้อมที่จะเอาไปลุยทำเหมือนเขา 10 ล้านวิว 20 ล้านวิวเหมือนเขาได้เช่นกัน มันง่ายแสนง่ายเพียงแค่ไม่กี่วินาทีคุณก็ได้คลิปแบบนี้ขึ้นมา แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะสร้างรายได้แบบช่องนี้อย่างน้อย 70,000 ถึง 80,000 บาท ก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้ครูสร้างคอร์สขึ้นมาชื่อว่า AI Millionaire ในนั้นก็มี AI พวกนี้และมี AI อีกมากมายเกือบ 50 ตัวรวมอยู่ในคอร์สนี้แล้วให้เพื่อนๆทุกคนไปเลือกใช้ว่าจะใช้ตัวไหนไปสร้างรายได้กันดีใครสนใจที่จะสร้างรายได้ง่ายๆแบบช่องนี้ หรือวิธีการทำง่ายๆแบบนี้ก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยครูมีราคาพิเศษให้สำหรับทุกคนที่พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ ถึงเวลาของพวกเราทุกคนแล้วที่จะไปกอบโกยเงินเหมือนเขา เราสามารถสร้างรายได้จากต่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าช่องนี้ก็กระจายไปทั่วโลก และเราก็สามารถสร้างคลิปวิดีโอสร้างมิวสิกวิดีโอของเราแบบนี้ส่งไปให้คนทั่วโลกได้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน โอกาสที่จะสร้างคลิป 10 ล้านวิวก็เป็นของพวกเราได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครสนใจจะสร้างรายได้แบบง่ายๆก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย